ถ้าคุณอยากมี ChatGPT เป็นของตัวเองนะครับ คลิปนี้ดูให้จบ ผมจะสอนตั้งแต่สมัครจ่ายเงินเพื่ออัปเกรด GPT เป็นเวอร์ชัน4 และตัวอย่างการสร้าง GPT เป็นของตัวเองนะครับ หรือเขาเรียกกันว่า Custom GPT เป็น GPT ที่เราปรับแต่งได้เองในแบบฉบับของเราให้มันเก่งด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเลย วันนี้ผมจะสอนทั้งหมดที่บอกมาเลยนะครับผมไปดูกันเลยใน Google นะครับ คุณก็ search ไปเลยก็ได้นะครับว่า อาจจะเป็นChatGPT หรือว่า openai ก็ได้ openai นะครับ ก็จะขึ้นลิงก์มาให้กดตรงนี้นะครับ openai.com นะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์ไปเลยครับ openai มันก็จะไปที่หน้าเว็บนะครับ แล้วคุณก็คลิกปุ่มนี้ครับ try ChatGPT คุณก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ คลิก sign up ใส่อีเมลเข้าไป continue นะครับตั้ง password ใช้ password 12 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะ พอคุณใส่ครบแล้วก็มันก็จะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด continue ต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปเปิดอีเมลที่คุณใช้สมัครไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นหัวข้อแบบนี้นะ openai verify your email นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มนี้ไปเลยครับ verify email address แล้วก็ใส่ชื่อจริงกับวันเกิด ใส่เป็นเลขคู่นะครับผมเดือนขึ้นก่อนนะ ถ้าเป็นเดือนที่เป็นเลขตัวเดียวก็ใส่ศูนย์นำหน้า ใส่เป็นคศนะครับผม แล้วก็กด agree ไปนะเขาก็จะมีแนะนำการใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็กดอันนี้ไปเลยก็ได้ครับ โอเค let's go นะเวลาคุณพิมพ์ prompt หรืออยากจะถามอะไรก็ตามลงไปนะครับ ก็ที่ช่องนี้นะครับ message chat GPT นะเดี๋ยวผมจะลองอย่างง่ายๆ สักหนึ่งคำถาม สมมุติว่าผมอยากจะให้มันแต่งเรื่องผี คุณใช้ภาษาไทยได้เลยนะแต่งเรื่องผีนะครับ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับบ้านโบราณนะในป่านะครับ ความยาวสัก250 คำนะถ้าคุณอยากกำหนดจำนวนคำนะครับ ก็กำหนดแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็กด enter ไปเลย หรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้ครับ ก็จะยาวประมาณนี้นะ สมมุติผมอยากให้มันเพิ่มนะครับนะขอยาวกว่านี้ แล้วผมกด enter ไปนะครับ ยาวกว่าเดิมนิดนึงนะ เอาเป็นจำนวนคำไปเลยแล้วกัน นะครับ เห็นไหม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้2 paragraph ยาวๆ อยากอยู่ทีมเสียเงินนะครับผมก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ มันจะมีให้เลือกนะครับ GPT 4 คลิกเลยครับ Upgrade to Plus คลิก Upgrade to Plus นะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรไปแล้วก็ เดือนปีที่หมดอายุนะครับ ใส่เป็นเลข 2 หลักนะ ถ้าหมดอายุเดือนมกราก็ใส่ 01 ไป นะครับ ปีก็เป็นเลข2ตัวท้าย นะครับ แล้วก็เลข CVC นะครับ ก็เป็นเลข 3 ตัวที่อยู่หลังบัตรนะก็ใส่ชื่อบนบัตรไปให้ตรงนะครับ ผม billing address ก็คือเป็นที่อยู่นะครับ นะบ้านเลขที่ตำบลนะครับ เมือง จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ครับเสร็จแล้วก็มาใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้บังคับนะ จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่เนี่ยมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ ปุ่ม subscribe นะครับ นะครับผม payment successful ก็จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกปุ่ม continue เวลาใช้เราก็สามารถสลับได้นะครับ ChatGPT 3.5 เห็นไหม นะผมไปใช้ GPT 4 เลยนะครับ limit นะ 40 ข้อความต่อ 3 ชั่วโมงครับก็คลิกไปปุ๊บ แล้วคุณมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ explore gpts นะครับนะก็ไปที่ด้านบนขวามือเลยนะครับ ปุ่มนี้นะ create เขาก็จะถามว่าต้องการสร้างGPT เกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้คือถ้าคุณ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะ อย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษอะไรนะครับ คุณพิมพ์ภาษาไทยไปได้เลย เนี่ยลองถามมันก่อน ลองถามมันก่อนก็ได้ ก็แปลว่าเราสามารถสร้าง GPT ในแบบของเราเองนะครับ โดยใช้ภาษาไทยก็ได้ ผมอยากจะสร้าง GPT นะครับ เกี่ยวกับภาพสเก็ต สเก็ตด้วยดินสอนะ แล้วก็เอาเป็น background เนี่ยบน เป็นแบบกระดาษเก่าๆนะครับนะมันก็จะเป็น GPT ที่เอาไว้ทำภาพแบบนี้โดยเฉพาะ นะครับก็กด enter หรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้ครับ เขาก็จะคิดชื่อให้เราด้วยนะครับเนี่ยแนะนำมาว่าน่าจะเป็นชื่อภาพสเก็ตปากกาดินสอ ชื่อมัน ไม่ค่อยว้าว <laughs> ผมก็จะตอบว่าไม่ชอบ ขอใหม่ Sketch Master อันนี้น่าจะโอเค นะเขาก็จะสร้างเป็นภาพโปรไฟล์ให้เราโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ นะถ้าไม่ชอบเราก็ ให้เขาเปลี่ยนได้นะ แต่ผมโอเคนะ นะครับเขาก็จะมีชื่อให้แล้วมีภาพโปรไฟล์แล้วนะครับ ต่อไปก็คือให้เราปรับแต่งตัว GPT เนี่ยให้เป็นแบบที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะลองแบบเพียวๆแบบนี้ก่อนโดยที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากนะครับ ด้านขวามือจะเป็นปุ่ม configure นะครับ นะเราสามารถมาแก้ ตรงนี้ได้ชื่อ รายละเอียดนะครับ แล้วก็คำแนะนำ ในการใช้ GPT นะครับผมตัวนี้จะเป็นปุ่ม มันจะเป็นปุ่มเหมือนทางด้านขวามือนะครับเห็นไหม เราสามารถลบหรือว่าเพิ่มหรือว่าแก้ไขได้นะครับเวลาให้คนมาใช้เนี่ยเขาก็จะเจอหน้าตาแบบทางด้านขวามือนี้เลย นะเดี๋ยวผมจะลองคลิกปุ่มอันนี้ไป นะอันนี้มันก็จะเป็นการอธิบาย ในการวาดภาพสเก็ตช์ที่มีความหมายเนี่ย นะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างกี่ข้อนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นความรู้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ ให้เขาสร้างภาพขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับเขาก็จะสร้างภาพขึ้นมา อันนี้ เราไม่ได้เจาะจงว่าให้เขาสร้างภาพอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อันเนี้ยให้เขาคิดให้เลย แล้วก็นะครับจะมีการอธิบายคอนเซปต์ภาพมาด้วย โอ้โห นะทีนี้ถ้าเราไม่พิมพ์แบบนี้ไปนะครับ เราสร้างมาเป็นปุ่ม นะเพื่อที่จะเวลาใช้งานเนี่ยสามารถคลิกได้เลย นะครับก็มาใช้ตรงนี้ครับ เพิ่มปุ่มเนี่ยนะ มันจะมีช่องว่างอยู่1ช่อง ด้านขวามือเนี่ยมันจะจุได้4ปุ่มนะครับ อาจจะต้องลบบางปุ่มออกเพื่อให้ ตัวนี้มันโชว์ขึ้นมานะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวปุ่มสร้างภาพเลยมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เห็น นะแล้วก็ปุ่มด้านบนเป็น save นะครับ save นะครับ คุณจะ save ให้เห็นเฉพาะตัวเองก็ได้ ถ้าพร้อมที่จะเผยแพร่ให้คนทุกคนได้เห็นได้ใช้งาน คุณก็คลิก everyone ก็ได้ครับนะหรือจะจำกัดการใช้งานสำหรับคนที่มีลิงก์เท่านั้นก็ได้ก็ confirm ไป นะครับมันก็จะขึ้นอันนี้มา view GPT นะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะเด้งไปเหมือนกับหน้าแรกเมื่อกี้ ถ้าอยากให้เขาสร้างภาพเลย เวลามาเจอหน้านี้ถ้าจะให้แบบสร้างภาพขึ้นมาเลยก็คลิกปุ่มนี้ได้เลยนะครับ นะเห็นไหมครับนะ คือ GPT ตัวนี้มันก็จะเอาไว้สำหรับสร้างภาพสเก็ตช์ ด้วยดินสอนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ เหมือนกับสเก็ตช์บนกระดาษเก่าโดยเฉพาะเลยนะครับผมอยากจะปรับเนี่ยได้ไหม ก็คุยกับเขาไปเลยครับ อยากให้เพิ่มรายละเอียดตรงไหน ลดรายละเอียดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เอาต้นไม้ใหญ่ออก นะก็จะอธิบายมาด้วยนะครับ นะคราวนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่ในฉากโฟกัสไปที่ทุ่งหญ้ากว้างและแม่น้ำเห็นไหม <laughs> ใช้ได้นะใช้ได้ เอาเวลาคุณคลิกบนภาพให้เป็นภาพใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ ปุ่มเครื่องหมายตกใจเนี้ยนะครับ มันจะเป็น prompt ที่สำหรับ gen ภาพนี้นะครับเนี่ยคลิกไปเห็นไหม อาจจะ Copy prompt นะครับไปใช้กับอย่าง midjourney หรือว่าตัวที่ใช้ generate ภาพอื่นๆก็ได้นะครับ นะถ้าคุณจะดาวน์โหลดลงเครื่องก็คลิกปุ่มนี้ นะครับเวลามันดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นนามสกุล WebP นามสกุลนี้ครับมันจะเป็นมาตรฐานการแสดงรูปแบบใหม่บนเบราว์เซอร์ นะครับผมไปที่เก็บไฟล์นะครับแล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์มันเลยนะครับ ถ้าคุณจะแปลงให้เป็นภาพJPEG นะครับยกตัวอย่าง ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคุณจะเอาเข้าพวก Photoshop ก็ได้ สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมใหญ่ๆอย่าง Photoshop เนี่ย ก็คลิกขวาก็ได้นะครับแล้วก็ Open with Paint นะเปิดใน Paint ก็ได้ครับแล้วคุณก็เซฟลงเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเลือกเป็นนามสกุลเนี่ย JPEG หรือ PNG ก็ได้แล้วแต่การเอาไปใช้นะก็เปลี่ยน ชื่อนะ กดเซฟ คุณก็จะได้ภาพนามสกุล JPEG นะครับก็เป็นนามสกุลที่เอาไปใช้ในงานต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับผม ตัว Sketch Master ที่ผมทำเนี่ยครับผมลองปล่อยให้ใช้งานจริงแล้วนะครับถ้าอยากลองไปเล่นดูนะครับผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ในรายละเอียดวิดีโอหรือว่าในคอมเมนต์ด้วยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ